สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุกูสุกุลเอาวันนี้กินกินเสบ
กิน กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวกับกับกับต้นไม้ด้วย
กับผัก
กับผัก
อ่ะกิน
โอเคอร่อย
อืม ตักกินเส้นมันด้วย อืม
อืมอร่อยจังเลย
อืม
อร่อย
อืม แสดงว่าหิวข้าวใช่ไหม
ใช่
เป่าด้วยนะมันร้อน วันนี้น้องจูนอยากออกกล้องค่ะ น้องจูนจะลงวิดีโอคนเดียววันนี้ YouTube คนเดียว
ใช่
อืม
วันนี้ด้วย
อืมอาจจะลองใช้ตะเกียบเหรอลูก
ลองใช้ได้
อ่าใช้ดูสิ
สิ ทำได้เลย
ทำเป็นไหม
ทำเป็นได้
ทำแบบนี้
เป็นอย่างนี้เหรอ
ครับแบบนี้
อ่า
นี่ไงอืม
ใช่
อ่ะ เอาอ้ำ อืม
อร่อย
อืม ใช้อันนี้ก็ได้ เหมือนกัน
ให้มันเตะ ใส่ อย่างนั้นช้อน
มากินกับน้องจูนนะครับ บอกท่านผู้ชม
แม่น้องจูนครับ กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามที่ YouTube นะ
ตอนนี้น้องจูนพูดไทยเก่งแล้ว น้องจูนโตแล้ว ระวังมันเข้าตา
โอเค ไม่เดี๋ยวอันนี้ด้วย
วันนี้ทำไมจูเลอร์ไม่ไปโรงเรียนครับ บอกท่านผู้ชม
ไม่ โรงเรียนไม่สบาย
อ๋อ ที่โรงเรียนมีเพื่อนไม่สบายอ่ะ
ที่โรงเรียนมีเพื่อนไม่สบาย
คุณครูก็เลยให้หยุด เป็นโรคปากเท้าเปื่อยเยอะ <coughs> ระวังมันเข้าตา
อุ๊ย
อันนี้ออกก่อน ซดน้ำด้วยอร่อย
สดด้วย
ครับ
ครับ ไก่ด้วย
หมู
หมู
อร่อยไหม ชิมดูสิ
ก็จะกินได้กับหมู
อืม ชิมได้ครับ
อืมอร่อย โอ้ยโอ้
เอ้าเกือบล้ม <laughs> เกือบเกือบล้ม
เกือบ เกือบ
<laughs> ขอโทษครับ
ขอโทษ อร่อยจริงแซ่บจังเลย
แซ่บอีหลี
มากครับอิ่มแล้วครับ
บอกลาก่อน ดูเลิกอิ่มแล้วครับ
เราอิ่มแล้วเอาบ๊ายบาย
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์กดตรงนี้นะคะบ๊ายบาย
กดแชร์